นี่ครับผมตัดไม้มาให้ละ 3-4 ท่อนมาเฮ็ดเสาเฮ็ดคานนะครับผมนะ โอ้ข่อยเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้าหยังหลาย นะครับผม บ่เว้าหลายครับบ่เว้าหลาย เว้าน้อยๆ คือ เอาเว้าน้อยๆง่ายๆสั้นๆได้ใจความ ข่อยเมื่อย โอเคตามนั้น ครับผมสวัสดีครับผมเนาะกะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน พี่น้อง ข่อยสิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง ข่อยลักเข้ามาเฮือนเขาเจ้า บ่ฮู้เขาเจ้าล็อกบ่บุ อุ้ยบ่ล็อกบ่ล็อก ลักเข้าเฮือนเขาเจ้า ลักเข้าเฮือนเขาเจ้าเฮือนผู้ใดบุ แอบเข้าบ้านเขาโอ้เพิ่นมีอัน ไม้อันนี้ตัวนี้ อันเขาเจ้าเอิ้นไม้อิหยังวะ โอ้ ขอไม้ได้เด้อ โอ้ไม้พะยุงตัวนี้หลายแท้วะ มีไม้พะยุงหลายแท้วะ ขอได้เด้อ ลักของขอลักของได้เด้อ <laughs> นะครับผมมาที่เจ้าของนี่แหละหางแต่ว่าเป็นเข้าทางบ้านอานะครับผมน้องไส้พญายทน นะครับเป็นที่ติดกันนี่แหละครับผมพี่น้องนะ รู้ไม่ยังดอก ถึงมาตัดไม้นี่แหละมาตัดไม้ มาเบิ่งโอ้ มีห้อยคนบุมาตัวนี้ มีห้อยคนเขาทีเฮาอยู่ตัวนี้ ข่อยสิมาเอานี่ไม้ยังนี่ ไม้ช้ำสาตัวนี้ เฮ้ยเรามีไม้ช้ำสาเนี่ยเมื่อไหร่วะ เฮ้ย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  มีไม้ช้ำชา เฮ้ยต้นช้ำชาโอ้ เพิ่นมาเฮ็ดหม่องนี้ก็ดีเด้เนี่ยบรรยากาศโอ้มาถาง มีทรายมาถางป่าถางพงอยู่แถวนี้ก็สิดีอยู่เด้ โอ้คือมีโพงวะ โพงหยังวะ แต่ว่าหม่องนี้มาเฮ็ดให้มันเป็นแป้นนี่ก็ดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ไม้ช้ำชาตัวนี้ เอามีไม้ช้ำชาแต่เฮิงวะ อันนี้ไม้อะไร ข่อยสิมาเอาไม้ยูคา ไม้ยูคานี่ สองสามลำอยู่ เดี๋ยว ข่อย ตัดอยู่ทางเทิงพี่ดอก พวกเจ้าอยู่นี่เด้อ พวกเจ้าอยู่นี่เด้อข่อยสิไปตัดไม้อยู่ข้างในพุ่นนะ ข่อยสิไปตัดไม้อยู่ข้างในพุ่นละ นะครับผม ไม้ยูคา ยูคาลิปตัสยูคาลิปตัส อันบ่มีหม่องตั้งกล้องได้อยู่ หัน มันบ่มีหม่องตั้งกล้อง นี่เราจะไปตัดใหม่เนี่ย ต้นสองต้นนี่ละ เดี๋ยวก็ไปตัดอีกสองต้นอยู่พุ่น นึกนะ บ่ได้ ต้องถางป่าเข้าไป ต้องถางป่าเข้าไป ขอลงมาตัดอยู่นี่ เมื่อกี้นี่ ขอลงมาตัดอยู่นี่ นี่นะครับผม family บ้านนา มาลักต้นไม้เพิ่น ว้า เปิดประตูเฮือนเขาเลยดิ พี่น้องเอ้ย เป็นไงเขาเปิดประตูเฮือนเอาเลยดิ เปิดประตูเฮือนเอาเลยดิข่อย แบกไม้ใส่รถเลยดิ แน่นอนปะ จังซี่ล่ะเขาว่า ไปอยู่ไสก็อย่าถิ่มอาชีพเก่า <laughs> เขาว่าไว้นะ ไปอยู่ไสเขาก็อย่าถิ่มอาชีพเก่า ได้มา3ท่อนเดี๋ยวสิไปตัดข้างหน้าอีก นะครับผม ตัดข้างหน้าอีกโอ้ย เริ่มปิดประตูเฮือนให้เพิ่น โอ้งัดกับไม้เมื่อกี้ไหม งัดไม้จนเมื่อยพี่น้องเอ้ย เริ่มปิดประตูเฮือนให้เพิ่น ไปได้ปะ ได้อยู่นะ ฝีมือนะลูกพี่ หนองบัวลำพู ใช่ปะ สวัสดีครับ ครับ <laughs> FC ครับอาจารย์นะ เด็กหน่อยนักเรียนนะ ครู่พาเด็กหน่อยไปใส่บุ ครู่พาเด็กหน่อยไปใส่บุ FC ครับอาจารย์วะ ลูกเต่าผู้ใดวะ เดี๋ยวไปตัด อีกนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะไปตัดอีก อุ้ย ไงหลังอีกแล้วพวกเจ้า เดี๋ยว พวกเจ้า อยู่นี่กัน เดี๋ยวจะไปตัดไม้อีกนะ <sighs> กะเมื่อยๆเด้ แดดกะฮ้อนๆเด้ รู้สึกว่ามันสิฮ้อนอบอ้าวเหลือเกินนะมื้อนี้นะ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถกัน เดี๋ยวจะตัดแถวๆนี้ รถเขาแล่นเข้าป่ามันผมก็เลยครับ คอยหาหม่องจอดกัน บ่ฮู้ว่ามันสิล้มทางใดเนาะ ไปกันนะพี่เสีย โอ้ มันบ่ได้เด้นี่ มันบ่ได้เด้นี่ เดี๋ยวหาหม่องจอดแอบๆกัน แอบแอบแอบ หาหม่องจอดแอบๆกัน ให้เขาเจ้าแบบสวนทางไปได้รถใหญ่ เอ้า บูป่าก็ได้ข่อย ไป มาเลย หาเฮ็ดเวียก หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอาอีกจัก เอาลำหน่อยๆ ส่ำแขน จักสองสามลำนะครับผมเนาะ โอเค ตามนั้น ไป เดินทางต่อ เอาไม้ก่อน หาไม้อีกจักสองสามลำนะพี่น้องเอ้ย เอาไม้กระถินหรือว่าไม้มะขามหรือว่าไม้ยูคาดีปะ ไม้ยูคาละ จักสองลำ ลำหน่อยๆ ไป เอาไปเอาไม้ยูคาต่อ เอาตัดไม้ เอาออกทางใด เอาทางใดละบาดที่นี่ เอาทางใดละบาดที่นี่ ป๊าด หญ้าคือหกเถอะวะ หญ้าหกหลายเด้อพี่น้องเอ้ย หกหลายพี่น้องเอ้ย มันหกหลาย หกหลาย หกหลาย หกแฮง เดี๋ยวมาเบิ่งไม้ยูคากัน ตัดล้มลงไปทั้งที่เจ้าของพุ่น เฮ้ย ไม้กระถินก็มีนี่หว่า เอายูคาลำหนึ่ง กระถินลำหนึ่งก็ดีนะ หาปองเขากัน บ่มีทางเข้า เอายูคาลำข้างในพุ่น เอายูคาลำข้างในพุ่น กระถิน เห็นแล้วต้นกระถิน ต้นผักเกษตร กระถินจักลำหนึ่ง โอ้ คือหกแท้วะ ป่าแหม คนบ่มาตัดหญ้าจักเทื่อบ่ เอา พวกเจ้าก็เลย พวกเจ้านี่ก็ นำก้นอีหลีเด้เนาะ โอ้มันก็หกโพดพี่น้องเลย บ่กล้าเข้าดอก มันหกคัก สิได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้เพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดฝั่งนี้อยู่นี่ คู่สาหกให้ ขอบสระรกมาก นะครับผม เบิ่งเสเบิ่งขอบสระ ถอดถุงมือนะ เบิ่งขอบสระหกหก โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ยหกคักเลยวะ รกมากเลย เครื่องตัดหญ้ามาใส่นี่ ตา ให้พี่ชายเอาเครื่องตัดหญ้ามาลงไว้นี่ แบบ ตัดหญ้า มันแปลนครับผม นะครับตัดหญ้ามันแปลน ค่อยๆได้มาเอาไม้สะดวกสบายนะ หาบางเทื่อเข้ามาเอาไม้ไปเฮ็ดหยังนะ ก็ยังไม้อยู่ข้างสิ หาปองเขาก็บ่ได้บัดที่มีน้องเอ้ย จะได้ไปปองนี่คือเก่าพุ่นละ เพราะว่าพวกเจ้าอยู่รถซะไป เดี๋ยวข่อยได้ไม้ยูคาแล้ว ค่อยๆทายกันแล้วกันเนาะ อ่ะพวกเจ้าอยู่รถเด้อสิเอาไม้ยูคาต้นนี้แหละ นี่ครับผมตัดไม้มาให้ละ 3-4 ท่อนมาเฮ็ดเสาเฮ็ดคานนะครับผมนะ โอ้ข่อยเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้าหยังหลาย นะครับผม บ่เว้าหลายครับบ่เว้าหลาย เว้าได้น้อย คือ เอาเว้าน้อยๆง่ายๆสั้นๆได้ใจความ ข่อยเมื่อย โอเคตามนั้น ข่อยเมื่อย ตัดไม้มาแล้วโอเคครับผมสวัสดีครับ